อาจารย์เอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทดสอบสังคม Free Fire อี พี ที่สิบหกนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้
Nope.
พี่ท็อปนะครับจะเป็น rank Grand ปลอมตัวไก่ไปทดสอบสังคมจีบสาวในย่านคนชิลนั่นเองก็นะครับทุกคน อี พี นี้ก็ปลอมตัวไก่ไปจีบสาวเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าคลิปนี้พี่ท็อปนะครับจะได้สาวหรือเปล่านะครับทุกคนและก็นะครับคลิปนี้ก็ไปแบบ rank Grand ตึงๆเช่นเคยและก็นะครับคลิปนี้ก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับหวยบนคีย์เช่นเคยนะครับและก็ตอนนี้ rank ก็ bug อยู่นะฮะเหมือนเดิมเลย Elite Master นะครับทุกคนและก็ตอนนี้ก็อยู่แต้ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นั่นเองและก็เซตการแต่งตัวคลิปนี้นะครับก็มีตามนี้เลย
Nope.
ทรงผมเทพีสีชมพูครับและก็จะเป็นหน้ากากบุรุษปริศนาและก็จะเป็นป่าแป้งนะครับผมถึงจะมองไม่เห็นก็เถอะนะฮะและก็จะเป็นเสื้อยืดคาร่าดีมนั่นเองและก็จะเป็นกางเกงชวินนิ่งอินไซด์นะฮะและก็จะเป็นรองเท้าเครื่องแบบอังกฤษสีขาวนะครับผมก็แต่งตัวแบบใจเกเรนิดหน่อยนะฮะที่ทรงผมนะแค่อย่างเดียวเลยนะครับทุกคนก็ออกแนวใจเกเรนิดนึงเดี๋ยวก็ไปจีบสาวกันเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันเนาะว่าจะได้สาวหรือเปล่านะครับทุกคนและก็ อี พี นี้นะครับท่าทางบอกเลยจัดเต็มเหมือนเดิมนะฮะนี่ท่าทอมสันนะครับตึงๆท่า เอ็ม พี สี่สิบ เวลแปดครับผมท่าซองแมงป่องเวลแปดฮะท่าสกาอันนี้ท่าปืนอะไรไม่รู้เหมือนเดิมนะฮะผมก็ชอบลืมชื่อปืนอันนี้นะครับทุกคนแล้วก็นี่นะครับ เอ เอ็น เก้าสี่ ท่าถ่ายแรงครับผมแล้วก็กอซ่าฮะแล้วก็นี่พาราฟาลแล้วก็ครับผมนี่ เอ็ก เอ็ม แปด ครับแล้วก็ท่าให้หัวใจนะฮะท่านี้ขาดไม่ได้เลยแล้วก็ปิดท้ายหล่อๆด้วยท่าปักธงนั่นเองนะครับทุกคนก็เอาไปตามนี้นะครับผมสำหรับท่าทางในคลิปนี้โอเคทุกคนงั้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรานะครับไปทดสอบสังคมจีบสาวในย่านคนชิลกันเลยดีกว่านะครับผม
Nope.
ไปกันเลยครับทุกคน let's go เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลกันแล้วนะครับทุกคนห้องนี้สาวก็เยอะอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยมีสาวสายเติมเท่าไหร่นะฮะก็ดีแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยมุมนี้เมื่อกี้ผมเห็นใครเต้นอยู่อุ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะทรงนี้ได้อยู่นะเฮ้ยย่อก่อนเลยหวัดดีครับแล้วก็กดหัวใจไปครับหนึ่งทีเบิ่มเบิ่มเลยยืนแดนซ์อยู่บังทำเชี่ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
Nope.
เขาด่าผมเนื่องด้วยโอกาสอะไรวะทุกคนงงวะย่อย่อกูถ่ายเตาะเตาะอยู่อีโอ้โห เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับเฮ้ยเกินไปสาวนี่ผมกดถ่ายแรงแอคไปเลยรัวๆนี่เบิ่มเบิ่มเออเอาดิเบิ่มเบิ่มแฮะนี่ถ่ายแรงแอคไปเลยรัวๆตึงๆแฮะย่อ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 แล้วก็ถ่ายแรงต่อแรงแกนกากๆหนึ่งหนึ่งเปล่าเย้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับผมเฮ้ยเราลองถามว่าดิเอาผมทำผัวไหมครับอ่าเอาผมทำผัวไหมครับหนึ่งดอกครับผมอ่ะจัดไปจะโดนด่าอีกหรือไม่ก็มาลุ้นกันนะฮะผมดูทรงแหละไม่ว่าจะสายเติม ไม่อะไก่โอ้โห โอ้โหรู้เหลืองฮะคือผมว่าไม่ว่าจะสายเติมสายฟรีแบบหรือว่าไก่อะไรก็แล้วแต่ยังไงนะฮะก็โดนด่าเหมือนกันนะครับทุกคนถามดิจีบได้ไหม จีบได้เปล่าเออจีบได้เปล่า จีบได้เปล่าครับจีบได้เปล่าครับ จีบได้หรือเปล่าอ่ะเออชอบอ่ะเขาชื่ออะไรวะ โมจิรามสองไม่ชอบไก่เว้ยโอ้โหย จุกว่ะชอบคนยาลู่โอ้โหย พิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์เลยจังหวะนี้ ดูถูกทำไมก่อนครับเออดูถูกทำไมก่อนครับ เฮ้ยแรงอยู่นะก็ด่าผมแรงอยู่นะไม่ชอบไก่ชอบคนแล้วคือผมมายืนบังหน้าเขาก็ด่ากูเลยอ่ะเขาถ่ายเตาะๆอยู่ไงแล้วแบบผมมายืนบังเขาอ่ะ ย่อๆหน่อยละกันยุ่งอะไรเรื่องของกูโอ้โหใจเย็นครับน้องใจเย็นครับพิมพ์ไปดิผมรวยนะสนไหมเออผมรวยนะครับสนไหมเออนี่จัดไปหนึ่งดอกหนึ่งดอกเลยผมรวยนะสนหรือเปล่าครับสาวสาวสนไหมเอ่ย ด้านหลังอะไรเนี่ยจะดันแต้มกันแล้วนะฮะฝั่งนู้น ไม่เอาสภาพไก่ชิบหายโอ้โหโดนสาวแบบด่าว่าไก่อ่ะทุกคนมาทุกคนปักธงใส่หน้าแม่งเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
And I ain't singing hallelujah. I don't know how to get back to.
ยาลูเอากดนั่งเฉยเอาอะไรวะน่ะเอาอึ้งไปดิอึ้งไปแฮะหนึ่งดอกจังหวะนี้เหวอไปแฮะหนึ่งดอกตึงๆนี่ ยาลูยาลูกดอีโมจิแบบอะไรวะนี่ถ่ายแรงให้เออถ่ายแรงไปหนึ่งดอกตึงๆครับทุกคน แอคไลธงโง่ๆเยสแอคไลธงโง่ๆนี่นี่ถ่ายแรงครับผมนี่ถามไปดิตึงเปล่าตึงเปล่าเออหนึ่งหนึ่งเปล่าโอ้โห จะท้าหนึ่งหนึ่งอย่างเดียวเลยอะอะไรอะผู้หญิงสมัยนี้อุ้ยสเปคโอ้โหไอ้ไก่โอ้โหด่าผมไอ้ไก่ โอ้โหนี่ถ่ายแรงแอคไปหนึ่งดอกครับทุกคนตึงๆแฮะตึงๆนี่ถ่ายไปครับตึงๆเลย เอาดิผู้สาวเอาไงครับผู้สาวนี่ปักธงแฮะตึงตึงหนึ่งหนึ่งปะไก่โอ้โหดูดิทำไมเขาต้องด่าอะไรผมขนาดนั้นด้วยวะผมไปทำอะไรผิดวะแค่แบบมายืนบังกล้องเขานิดเดียวอ่ะคือถ่ายใหม่ไม่ได้หรอ <laughs> คืองงอ่ะไม่เข้าใจไม่เข้าใจฮะนี่ปักธงใส่ไปนี่ไก่โอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ยใครชื่อหนูมีดุ้นวะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับผมพิมพ์ไปดิ ด่าคน ไปทั่ว อีดกนะฮะทุกคนจัดไปครับผมเฟี้ยวๆเลยด่าคนไปทั่วอีดกนะฮะทุกคนเฟี้ยวๆตึงๆหล่อๆเท่ๆนะฮะนี่ปักไป แล้วก็ถ่ายแรงไปเออมาดิมาดิถ่ายไป มาดิครับเอาดิ แล้วก็ครับพิมพ์ไปครับผมหนึ่งหนึ่งแพ้เดะร้องอีกนะฮะจัดไปครับผมหนึ่งหนึ่งแพ้เด็กก็ร้องอีกนะครับทุกคนเราเจอแต่แบบไอ้พวกแบบมาท้าหนึ่งหนึ่งแล้วแบบแพ้ปุ๊บก็ร้องมาเถอะโอ้โหอุ้ยโดนสาวท้าหนึ่งหนึ่งวะทุกคนนี่ปักธง แล้วก็แอคไป
Nope.
โอ้โหไก่แบบมึงโอ้โหเขาพูดแรงอยู่นะแล้วก็พิมพ์ไปดิ มีแบบผมเปล่าเออเอาดิเอาดิมีแบบผมเปล่าครับมีแบบผมเปล่าครับเออมีไหมครับสาวสาวมีหรือเปล่าอย่าปากดีเยสมึงอะปากดี โอ้โหว่าคนอื่นปากดีไม่ดูตัวเองเฮ้ไม่ดูสารรูปตัวเองเลย นี่ อือหือจะเก่งหรืออะไรก็ลองมาหนึ่งหนึ่งดูด้วยแต่ผมชอบน้องข้างๆมากเลยอ่ะโอ้โหสภาพแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับผม แพ้ ให้ ไอ จี ได้เปล่าเออแพ้ถ้าให้เอ้ยแอดเพื่อนมาด้วยอ่ายาลู่รับเพื่อนเลยครับผมจังหวะนี้เยสมาดิเยสมาดิเอ้ย ถ้าแพ้เขาให้ ไอ จี ผมนะครับทุกคนเป็นพยานให้ด้วยนะครับผม โอ้โห อย่างชอบเลยเฮ้ยทำไมผู้หญิงแบบเขาไม่เอาไก่แบบไม่เอาอะไรเลยวะงงว่ะเมื่อก่อนแบบผมจีบสาวแบบง่ายมากเลยนะครับทุกคนแต่รู้สึกว่าทำไมสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแปลกๆวะจริงผมรู้สึกแบบผมจีบสาวยากยากนะฮะ นี่ถ่ายแรงครับผมถ่ายแรงเออเอาเปล่าเอาอะไรครับผม เอาเลยเหรอตอนนี้เหรอเออจัดไปเอาเลยเหรอเขาจะให้ผมเอาเลยเหรอตอนนี้เลยเหรอฮึตอนนี้เลยเหรอ เออเอ้ยอุ้ย คนเยอะนะไอคนนี่เอาดิกูสร้างเองเยสเฮ้ยโอ้โห ผู้สาวปากดีว่ะทุกคนทุกคนครับสาวแม่งปากดีเกินนี่แอคไปถามดิไม่มีก็อ่าร้องไปดิเออพิมพ์ไปดิ ไม่มีก็ร้อง ไปดิเออไม่มีก็ร้องไปดิ ไม่มีก็ร้องไปสิครับผู้สาวนี่ถ่ายไป มีอะไรให้อายวะโอ้โห คนเยอะไงอายคนเอาอะไรตอนนี้เออเขาไม่เข้าใจผมไงมุกที่ผมเล่นน่ะถ้าใครเข้าใจก็เออนั่นแหละนะครับทุกคนก็ตามนั้นออกมาไก่ไก่ไก่ได้ครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปหนึ่งหนึ่งกับสาวดีกว่านะครับผมก็โดนสาวท้าหนึ่งหนึ่งไปเดี๋ยวถ้าผมชนะเขาบอกว่าจะให้ ไอ จี ผมนะเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันว่าจะได้ ไอ จี หรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวแจกอยู่แล้วนะเดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจกนะครับผมไปทุกคน let's go ไปหนึ่งหนึ่งกับสาวดีกว่าครับผม let's go ปิ้ว เอาละตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับทุกคนซื้อปืนก่อนแล้วกันนะครับห้องนี้นะครับผู้สาวเป็นคนสร้างนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างยังไงนะแปลกๆนะฮะไม่เคยเล่นแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับทุกคนซื้อของให้เรียบร้อยนะครับไปทุกคน let's go ครับผม ไปเซิร์งหัวผู้สาวกันดีฝ่านะฮะ อาจารย์เอตัวเองเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยไอวอลสวยไอวอลเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ
ปัง
เอาดิโผล่มาดิโผล่มาดิโดนหัวไม่ตุยเฉยโชคช่วยชิบเป่งเลยอ่ะ หวัดดีครับผู้สาว
Nope.
อะไรอ่ะพันยาโอ้โห สาว หวัดดีจ้ะ โอ้โหไม่โดนหัวเฉย โอ้โห เฮ้ยดูเหมือนว่าเขาจะตั้งไอวอลไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะ อ้าวได้หัวเฉยเมื่อกี้ damage เหลืองเตอะเลย
Nope.
แต่ได้หัวเฉยนี่ปักธง กดให้หัวใจไม่ทันว่ะจบเลย ไปทุกคนต่อครับรอบนี้ซื้อแค่เห็ดละกันนะครับเฮ้ยหรือซื้อ เอ็ม พี ไฟว์ ไปดี เฮ้ยเดี๋ยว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 นะ เอ็ม พี ไฟว์ อัปเกรดได้ด้วยเว้ยเฮ้ยโอ้โห อัพไปอัพไปสวยงาม บอกเลยบันเทิง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ไปทุกคน let's go let's go สาวน่าจะมาเล่นฝั่งผมนะ วิ่งก่อนแล้วกันนะฮะ จะได้แบบว่าไวๆหน่อย ดูทรงเขาจะวางไอวอลไหมโอ้ยโอ้โหโดนหัวสองเม็ด หัวโยกสิ เอ้าจะเล่น เอ็ม พี ไฟว์ กับผมเหรอ ผมมันราชา เอ็ม พี ไฟว์ นะปืนโปรดผมเลยนะเออ แหม่จะเล่น เอ็ม พี ไฟว์ กับผมเฉยปืนโปรดเลยนะเว้ยดูปุ่มยิงซะก่อนนะฮะเหลืองทองอร่ามโอ้โหแหม่ผู้สาวคนนี้ไม่รู้อะไรซะแล้วนะฮะไม่ได้ส่องโปรไฟล์ผมหรือไง เอ็ม พี ไฟว์ นี่ปืนโอ้โหที่ผมเล่นจนติด top ประเทศเลยนะครับผม ไปทุกคน Let's go Let's go สองคิวเลยฮะตอนนี้ เอ็ม พี ไฟว์ ยิงหัวก็มันเหมือนกันนะเออบันเทิงดีไปเฮ้ย เอาดิโผล่มาดิ เฮ้ยโอ้โหเขายิงโดนผมหลายนัดอยู่นะเมื่อกี้แต่ว่าไม่โดนหัวเลยครับทุกคนดูทรงเล่นไม่เป็นหรือเปล่าครับเนี่ยหัวโยกสิครับ แม่สาวเล่นไม่เป็น แล้วมาท้าคนที่แบบเล่นหนึ่งหนึ่งบ่อยขนาดนี้เล่นหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะ งงเลยครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่า ไอ จี เขาเนี่ยจะเป็นยังไงผมก็อยากรู้นะเออ เดี๋ยวค่อยเข้าไปส่องในคลิปแล้วกันนะครับทุกคนเออเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองเข้าไปส่อง ไอ จี ดูนะฮะ น่าจะเด็ดเอาเรื่องอยู่นะปากเจ๋วขนาดนี้เห็นว่าถ่าย TikTok ด้วยดาว TikTok แฮะ ไปครับผม ดาวเตาะเตาะเฉยเลยอ่ะผู้สาว ผู้สาวถ่ายเตาะเตาะอยู่แล้วมาด่ากูเฉย งงเฮะ ไป แลนครับผมแลนแลนรีวิ่งเฮะผมอยากได้ ไอ จี ผู้สาวแล้วเฮะตอนนี้ อาจารย์เอ สวัสดีครับผู้สาวเอ้ย แม่งเหลี่ยมจัดเลยอ่ะ โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย หัวโยกสิ <laughs> หัวโยกสิครับจังหวะนี้ ถ่าย rank แอคไปหนึ่งทีโชว์ไปก่อนว่าเราอยู่ rank Grand นะอย่ามาแหย่มนะอย่ามายำไม่อย่าอย่าทุยอะไรวะเนี่ยผมพูดอะไรของผมวะเมื่อกี้ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะครับทุกคน
Nope.
ได้โปรดมองข้ามไปนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเซิร์งสาวกันต่อนะครับผม อย่ามาแหย่มกับพี่ท็อปเป็นอันขาดนะฮะบอกเลยยิ่งผู้หญิงนี่ช่วงนี้แบบเราจีบสาวบ่อยไงแบบจีบสาวบ่อยเกินแล้วแบบเจอสาวด่าทุกคลิปเลยนะฮะเมื่อไหร่ผมจะเจอสาวแบบในดวงใจสักทีวะ โอ้ยเฮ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 ้ย
ปัง
เอา skill ไม่มี หัวโยกสิหัวโยกสิครับจังหวะนี้แหม่ damage แดงเถือกนะฮะทุกคน โชว์สาวเลยยิงโชว์สาวไปเลย
ปัง
คลิปนี้ผมลุ้นให้เจอสาวแจ่มนะฮะทุกคนแบบลุ้นให้เจอสาวเด็ดๆอ่ะเออเข้าใจปะ ถ้าเจอสาวเด็ดๆนี่ก็ถือว่าบุญชีวิตนะฮะ ไปทุกคนวิ่งต่อเนี่ยส่วนใหญ่แบบดาวตอกตอกอะไรเงี้ยแบบ จะเอาเรื่องอยู่นะอืมคนที่แบบว่าเป็นดาวตอกตอกอะไรอะไรเงี้ยคือแบบแจ่มทุกคนนะฮะทุกคนไป วิ่งต่อครับผม บอกเลยบันเทิงคลิปนี้ โอ้ย เจ็บอยู่นะ
Nope.
อุ้ย เชี่ย โคตรตึงโมจิรามสองว่ะ มีใครรู้จักไหมโมจิรามสองเนี่ย <laughs> ถ้าใครรู้จักหรือว่าเพื่อนใครก็ส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูได้นะครับผม
ปัง
ปากอย่างนี้นะฮะ
Nope.
ไม่โดนกูสวนก็บุญแค่ไหนแล้วนะครับทุกคนผมไม่ด่ายับกลับไปก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับผม คือแบบเขาเหยียดแบบเขาเหยียดคนที่แบบแต่งตัวเออเขาแบบเขาดูคนที่การแต่งตัว ไม่ไหวเลย
หืม
คลิปนี้กะว่าจะเอาเจ็ดศูนย์จะหน่อย โดนแบบ โดนไปแล้วหนึ่งคิวนะผมเมื่อกี้ช่างมันแล้วกัน ก็ถือว่าให้เขาแบบได้มีกำลังใจเล่นบ้างแล้วกันนะครับ เอาเปล่า อุ๊ยโอ้โหเกือบโดนหัว หัวโยกสิจังหวะนี้ <laughs> โอ้โหเหลี่ยมเขาแบบไม่ได้ว่ะผมรู้ว่าเขาจะโผล่มาทางไหนอ่ะ ไปต่อครับทุกคนเฮ้ยหก win แล้วนะ win สุดท้ายแล้วนะครับผู้สาว ไปต่อไปต่ออ่ะซื้อปืนอันนี้หน่อยแล้วกันนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี ไฟว์ ครับผม อัปเกรดฮะ แล้วก็อัปเกรดฮะแล้วก็อัปเกรดไปไปครับผมต่อ let's go ไปเซิร์งสาวกันให้มันจบจบเกมให้มันจบสิ้นไปนะครับทุกคนไปครับผมไปครับไปครับแลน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  วิ่งครับผมวิ่งอปะจะเฮ้ยอปะจะเฮ้ย หัวโยกแฮะ ปักธงตึงตึง เบิ่มเบิ่มแบบคือลือคือลือครับผมชนะแบบโคตร easy อ่ะบอกเลยมันง่ายเกินอ่ะง่ายไปนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรานะฮะไปทวง ไอ จี สาวหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผมก็คลิปนี้ปิดไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อหนึ่งนะตึงๆเช่นเคยนะฮะไม่มีใครเอาผมลงหรอกผมบอกเลยประเทศไทยใครก็ได้นะฮะแท็กมาได้เลยนะครับทุกคนไปทุกคนก็เดี๋ยวเราไปคุยกับสาวหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับทุกคนแล้วคือดูเหมือนว่าเขาจะส่ง ไอ จี มาให้ผมแล้วนะครับผมก็อะไรไม่รู้นะ เจ เจ จิรารัตน์สองพันสามนะฮะก็สองพันสามอายุเท่าไหร่วะไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วก็บอกว่าเอาไปอุ้ยแล้วก็พิมพ์ไปก่อนเลยขอบคุณฮาร์ปเออขอบคุณฮาร์ปแล้วก็ถามไปดิ สรุปเอาผมทำผัว ไหมอะครับเอ้ยโหดูดิเขาพิมพ์เออมาด้วยว่ะไม่ต้องพูดหวานเยสเฮ้ย ทำไมเขาปากแจ๋วอย่างเงี้ยวะแบบโอ้โหแบบจะด่าอย่างเดียวเลยฟอร์มาเดี๋ยวรู้เยสเอาว่ะฟอร์มาเดี๋ยวรู้ว่ะแล้วก็ครับพิมพ์ไปต่อเลยครับทุกคน รักผมยังตอนนี้เออรักผมยังตอนนี้จัดไปครับผม ชอบผมบ้างยัง ตึงไหมจ๊ะเออฟอร์มาเดรู้ <laughs> อะไรอ่ะมันจะให้ฟอร์อย่างเดียวเลยอ่ะหาคนติดตามปะครับเนี่ย ไม่อ่ะเอา อะไรอ่ะ แพ้ผม เจ็ดหนึ่งเลยนะคุณอ่ะโอ้โหดูดิยังด่าผมว่าไก่อยู่เลยอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนเกินไปบางทีอ่ะ เหมือนเก่ง พิมพ์ไปดิก็ชนะ คุณได้นะครับเออ เฮ้ยเอาพิมพ์ผิดนะทุกคน พิมพ์ไปส่งไปเลยนะฮะไหนเช็คชื่อดิ copy ก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนเอาคัดลอกครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคนขออนุญาตไปส่องแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคทุกคนผมนะฮะไปส่อง ไอ จี มาแล้วนะครับบอกเลยอย่างปัดอย่างปัดบอกเลยเฮ้ย มันด่าพ่อผมอุ้ยดูดิแล้วคือมันพิมพ์มาเยอะจัดเลยอะระหว่างที่ผมแบบไปส่อง ไอ จี มาน่ะเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเกิน เกินอะไรอะ
ปัง
แม่มึงตุยแล้วอะไรอะเอาเอาเตะผมออกจากห้องเฉยอะไรของมันวะ เฮ้ย แล้วคือมันด่าผมยับเลยอะแต่ผมไปส่องมาแล้วผมไปส่องมาแล้วเมื่อกี้บอกเลยอย่างปัดแฮะจริง
หืม
อย่าลืมไป search กันนะครับทุกคนอะไรเมื่อกี้ เจ เจ จิรารัตน์สองพันสามนะฮะเอ้ยอ่า เจ เจ จุด จิรารัตน์ underscore สองพันสามนะครับก็อย่าลืมไป search กันนะครับทุกคนก็เอ่ออย่าไปก่อกวนเขานะก็ช่างเขาเลยนะฮะให้เขาด่าผมคนเดียวนะฮะน้องๆไม่ต้องไปทักด่าเขาหรืออะไรเขานะครับทุกคนก็ไป follow เขาได้นะก็ถือว่าคลิปนี้ผมได้คอนเทนต์ขำๆไปแล้วกันนะฮะก็ได้ ไอ จี สาวมานะครับทุกคนโอ้โหแม่เจอสาวปากดีเฉยโอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพี่ท็อปนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้านะครับน้องๆอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย